สวัสดีเจ้าชายและแม่มดทุกๆท่าน วันนี้ Blind Channel ขอเสนอ Release That Witch ปล่อยแม่มดคนนั้นซะ บทที่ 109 Echo 2 ทว่ากลุ่มพราวแซนพ่ายแพ้ต่อกลุ่มไอรอนวิปีที่แอบใช้อุบายสกปรก ซ้ำร้าย ผู้นำกลุ่มยังถูกสังหารบรรดาเครือญาติสมาชิกถูกเนรเทศไปที่แหลมไม่รู้จบโดน ซิล ว่ามูลหรือกี่คือเอ็กโคซึ่งเป็นลูกสาวของผู้นำกลุ่มมีหน้าตาสวยจึงถูกขายให้กับ พ่อค้าทาสที่ท่าเรือเคลียร์วอเตอร์ในฐานะทาสชั้นสูง ขวานเหล็กเป็นลูกครึ่งแม้จะได้รับการเลี้ยงดูจากกลุ่มพราวแซนแต่ชาว ทะเลทรายก็ไม่เคยมองเขาเป็นชาวเผ่าโมเกนจริงๆดังนั้นจึงไม่ถูกเนรเทศไปพร้อมคนในกลุ่มมิหนาซ้ำกลุ่มอื่นๆยังถูกใจฝีมือการต่อสู้อันยอดเยี่ยมของเขาจนถึงขั้นชักชวน เขาเข้ากลุ่มด้วย ทว่าขวานเหล็กสำนึกบุญคุณของผู้นำกลุ่มที่เลี้ยงดูเขามาหลายปีกอบกับตั้งใจ จะไปช่วยเอ็กโคให้ได้จึงปฏิเสธคำชักชวนของกลุ่มต่างๆไปอย่างไม่ลังเล เขาผ่านการเดินทางอันยากลำบากและยาวนานจนกระทั่งมาถึงท่าเรือเคลียร์ วอเตอร์ทว่าตอนนั้นนอเอ็กโคถูกขายไปอยู่เมืองหลวงของเกรคาสเซิลแล้ว ต่อมาเอ็กโคได้รับการช่วยเหลือจากแม่มดและกลายเป็นหนึ่งในสมาชิกของ สมาคมแม่มดส่วนขวานเหล็กมุ่งหน้าไปยังดินแดนตะวันตกของเกรคาสเซิลอย่างสิ้น หวังจนกระทั่งวันนี้ คนทั้งคู่บังเอิญพบกันอีกครั้งที่เมืองชายแดน เช่นนั้นนอเจ้าจะทำอย่างไรต่อไปโรแลนด์พึมพำอยู่สักครู่กลับไปที่ดินแดนใต้ สุดกับเอ็กโคแล้วฟั่นฟูกลุ่มพราวแซนขึ้นมาใหม่อย่างนั้นหรือ ไม่พะยะค่ะฝ่าบาทขวานเหล็กคุกเข่าลงหนึ่งข้างกระหม่อมเคยสาบาน ต่อสามเทพแล้วว่ากระหม่อมจะอยู่รับใช้ฝ่าบาทไปตลอดชีวิตกระหม่อมเพียงแต่ เห็นท่านซินเวอร์มูลแล้วตื่นเต้นจนเกินไปทำให้ควบคุมตัวเองไม่ได้ขอฝ่า บาททรงลงอาญาด้วยพะยะค่ะ แล้วเจ้าหลักเจ้าชายมองเอ็กโคคิดจะแก้แค้นให้คนในกลุ่มหรือไม่ เอ็กโคคุกเข่าตอบเหมือนขวานเหล็กหม่อมฉันเคยคิดเช่นนั้นนอตอนที่ตื่นรู้เป็น แม่มดเพคะแต่ตอนนี้หม่อมฉันไม่คิดเช่นนั้นนอแล้ว เธอกัดริมฝีปากส่งให้หม่อมฉัน อยู่ที่นี่เถิดเพคะหม่อมฉันไม่มีที่ไปแล้วจริงๆข้าเข้าใจแล้วลุกขึ้นให้หมดโรแลนด์พูดเรียบๆพวกเจ้าไม่จำเป็นต้องทำ เช่นนี้เลยข้ายังไม่ทันว่าอะไรสักคำ เขาหยุดไปเล็กน้อยก่อนจะเปลี่ยนน้ำเสียงอัน ที่จริง จะให้ข้าช่วยแก้แค้นให้พวกเจ้าก็ยังได้ อะไรนะพะยะค่ะขวานเหล็กเบิกตาโพลงราวกับไม่เชื่อหูตัวเองส่วนเอ็กโค ไม่แสดงปฏิกิริยาอะไรเห็นได้ชัดว่าเธอหมดหวังจะกลับไปเมืองไอรอนแซนแล้ว แต่แน่นอนว่าไม่ใช่ตอนนี้โรแลนด์โบกมือเขาไม่ได้พูดไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ ตอนที่ขวานเหล็กบรรยายถึงดินแดนใต้สุดนั้นเขาได้ยินสิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ดินแดนแห่งนั้นแห้งแล้งและร้อนจัดสภาพแวดล้อมก็ซับซ้อนแปลกตา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเปลวไฟสีส้มที่ปะทุขึ้นจากใต้ดินแล้วลุกโชนอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา หลายสิบปีพื้นดินบริเวณนั้นมีกักปรากฏรอยแตกขนาดใหญ่ลึกลงไปมีแม่น้ำสีดำไหล ไม่ขาดสาย ไฟสีส้มก็ดีแม่น้ำสีดำก็ดีโรแลนด์ยิ่งคิดก็ยิ่งมั่นใจว่ามันคือน้ำมินดิบมินาซายัง เป็นน้ำมินดิบที่ไหลกลางแจ้งเสียด้วย ของเหลวสีดำชนิดนี้มีความสำคัญต่อวงการอุตสาหกรรมแค่ไหนคงไม่ต้อง เสียเวลาอธิบายสงครามในยุคสมัยใหม่ส่วนใหญ่ก็มีสาเหตุมาจากน้ำมินดิบทั้งนั้น ความผันผวนของราคาน้ำมีนสามารถกำหนดความเจริญของกลุ่มประเทศบางกลุ่ม หรือกี่ระทั่งเปลี่ยนโฉมหน้าโลกทั้งใบได้ด้วยซ้ำ หากเขาสามารถแทรกตัวเข้าไปในดินแดนใต้สุดโดยอาศัยข้ออ้างเรื่องกลุ่ม พราวแซนหลักก็ไม่แน่ว่าเขาอาจได้ครอบครองแหล่งน้ำมินดิบดีๆสักแห่งเลยก็ได้ แต่ว่าตอนนี้โรแลนด์ยังไม่มีเวลามาสนใจข้อพิพาทในดินแดนอันห่างไกลเลยได้ แต่เกริ่นนำไว้ก่อนไว้วันหน้าค่อยมาสานต่อแผนการที่มีมาแต่โบราณอีกที ไว้ข้าได้เป็นพระราชาเมื่อไรข้าจะทวงความยุติธรรมให้พวกเจ้าเองโรแลนด์ ห้ามขวานเหล็กที่ทำท่าจะคุกเข่าลงไปอีกครั้งแต่วันนี้เจ้าฝ่าฝืนวินัยของกองทัพ ข้า ขอสั่งขังเจ้า2 วันเจ้าจงไปสำนึกตัวเสีย พะยะค่ะฝ่าบาทขวานเหล็กตอบอย่างดีใจ เช่นนั้นนอก็ฝึกต่อได้โรแลนด์พูดกับหัวหน้าอัศวินต่อไปเจ้าจะเป็นคนฝึกจัด แถวแทนขวานเหล็ก คาร์เตอร์พยักหน้ารับคำสั่ง ตอนแรกไบรอันยังคิดว่าการฝึกกวนนี้จะถูกยกเลิกแล้วทว่าทุกคนยังคงนั่งอยู่ใน สนามฝึกไม่มีใครลุกไปไหนแม้แต่คนเดียว เพราะก่อนที่คาร์เตอร์จะเดินตามเจ้าชายไปเขาสั่งคำสั่งพักไว้ไม่ใช้คำสั่งแยก ย้าย หากเป็นกองลาดตระเวนที่เขาเคยอยู่เขาคงไม่กล้าจินตนาการเลยว่า สถานการณ์จะเป็นอย่างไร ท่านอัศวินิทานว่าขวานเหล็กจะได้กลับมาหรือไม่เนลที่อยู่กลุ่มเดียวกับเขา ขยับเข้ามาถามเมื่อครูนี้เขาทำเอาข้าสะดุ้งโหยงเลยล่ะ ข้าบอกเจ้ากี่ครั้งแล้วว่าอย่าเรียกข้าเช่นนั้นนอไบรอันแก้เวลาอยู่ในกองทัพ เจ้าควรเรียกข้าว่าหัวหน้ากลุ่มถึงจะถูกเจ้าชายตรัสแล้วว่าให้เรียกตามตำแหน่ง ทหารหลังจากเจ้าชายแต่งตั้งเขาเป็นอัศวิน ฐานะของเขาก็สูงขึ้นกว่าเดิมมาก คน ทั่วไปจึงไม่กล้าคุยกับเขานักมีเพียงเนล หนุ่มน้อยที่ย้ายจากเมืองมาอยู่ในกอง ทหารเท่านั้นที่ชอบมาคุยกับเขาบ่อยๆสำหรับเนลแล้วอย่าว่าแต่อัศวินเลยแม้แต่ เจ้าชายโรแลนด์เขาก็เคยุคอยในระยะประชิดมาแล้ว เรื่องเช่นนี้เจ้าชายคงไม่กริ้วกระมังถึงปากจะพูดแบบนี้แต่ลึกๆแล้วไบร อันก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเขาเคยเห็นชาวบ้านทะเลอทะล่าไปชนรถม้าของผู้ปกครอง คนก่อนแล้วถูกทหารแทงตายคาที่มาแล้วขวานเหล็กเป็นคนต่างเผ่านอกจากจะ คุกเข่าคำนับผู้หญิงคนนั้นนอต่อหน้าเจ้าชายแล้วยังเรียกเธอว่าท่านผู้นำอีก พฤติกรรมแบบนี้ถือว่าเสียมารยาทอย่างร้ายแรง ข้าก็คิดเช่นนั้นนอเหมือนกันเนลพยักหน้าหงึกงักข้ายังเคยุคอยกับเจ้าชาย ด้วยนะเจ้าชายกับขุนนางพวกนั้นน่า เขาเกาศีรษะราวกับกำลังคิดคำพูดที่ เหมาะสมดูภายนอกไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ แต่ลึกลงไปแล้วแตกต่างกันมาก ไบรอันเองก็ไม่อยากเห็นขวานเหล็กเป็นอะไรไปเหมือนกันตลอดการฝึกเป็น เวลา1 เดือนกว่าๆเขามีแต่จะรู้สึกนับถือชายต่างเผ่าคนนี้มากขึ้นทุกวันโดยเฉพาะ เวลาที่เขาสอินคนตั้งกระโจมที่นอกเมืองขวานเหล็กมีทั้งความเก่งกาจและความ อดทนในการสอนทำให้ทุกคนได้รับความรู้อย่างมหาศาลในสายตาอัศวินขวานเหล็ก เหมาะจะเป็นผู้บัญชาการกองทัพที่หนึ่งมากกว่าคาร์เตอร์ด้วยซ้ำพวกเขามาแล้วเนลผลักแขนไบรอันเอ๋ข้าไม่เห็นท่านขวานเหล็กเลย เขายังไม่ทันคิดฟุ้งซ่านอะไรคาร์เตอร์ก็สั่งให้ทุกคนจัดแถวตามลำดับที่เคย กำหนดไว้จากนั้นโรแลนด์ก็เดินเข้ามาพร้อมกับพูดขึ้นว่าหญิงที่อยู่ข้างๆข้าผู้นี้ชื่อ เอ็กโคนางเป็นแม่มดและเป็น ญาติที่พลัดพรากกันไปนานของขวานเหล็ก ขวาน เหล็กก่อความไม่สงบในกองทัพฝ่าฝืนวินัยทหารข้าจึงสั่งขังเขาไว้2 วันตามกฎ ดังนั้นข้าขอย้ำกับพวกเจ้าอีกครั้งพวกเจ้าเป็นทหารกองประจำการแล้วสิ่งสำคัญ ที่สุดสำหรับทหารก็คือการปฏิบัติตามคำสั่งและการรักษาวินัยเข้าใจแล้วหรือไม่ พะยะค่ะฝ่าบาทไบรอันตะโกนเสียงดังพร้อมกับคนอื่นๆเมื่อได้ยินโทษที่ ขวานเหล็กได้รับเขาก็พลอยโล่งใจไปด้วยเนลที่อยู่ข้างๆถึงกับแอบทำหน้าที่เล้นใส่ เขาด้วยซ้ำ การฝึกขั้นต่อไปต้องอาศัยความช่วยเหลือจากเอ็กโค นางสามารถเลียนเสียง ต่างๆได้มากมายไม่ว่าจะเป็นเสียงดนตรีเสียงแตรเขาสัตว์หรือเสียงกลองเพลงมาริ ชาที่นางกำลังจะบรรเลงลำดับถัดไปก็คือคำสั่งเคลื่อนขบวนของพวกเจ้าทุกคนจะต้อง ก้าวเท้าตามจังหวะกลองและจะต้องรักษารูปขบวนให้อยู่ในแนวเดียวกันด้วย พอ พูดถึงตรงนี้เจ้าชายก็หยุดไปเล็กน้อยเวลาอยู่ในสนามรบเอ็กโคจะยืนอยู่ด้านหลัง พวกเจ้านางเปรียบเสมือนธงของกองทัพที่หนึ่งเปรียบเสมือนวิญญาณของกองปัน พวกเจ้าจะต้องปกป้องนางอย่างสุดความสามารถเอาล่ะ ทุกคนมาลองฟังเพลงกัน ก่อน เพลงมาร์ชคืออะไรไบรอันฟังแล้วงงไปหมดหมายถึงเพลงที่เล่นกันในร้านเหล้า หรือท่วงทำนองที่อ่อนหวานนุ่มนิ่มแบบนั้นจะใช้เคลื่อนขบวนทัพได้หรือ เพราะว่าเมื่อบทเพลงที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่ออันดังขึ้นจากปากเอ็กโคเขาก็แทบจะ เข้าใจเจตนาของเจ้าชายในบัดดลจังหวะกลองที่เร่งเร้าทำให้เขาอยากขยับเท้าทั้ง สองท่วงทำนองที่กระชับฉับไวปลุกความกระหายสงครามในตัวเขา สิ่งที่เรียกว่าเพลงมาร์ชก็คือเพลงรบที่ปลุกเร้าอารมณ์คนและกระตุ้นให้ คนหน้าต่อไปในสนามรบนั่นเอง บทที่110สงครามเมืองอีเกิล1ทอฟิกมองผ่านม่านหมอกที่มัวซัวพอจะเห็นธงที่โบกสะบัดอยู่เหนือกำแพง เมืองได้รางๆ เขายกกล้องส่องทางไกลพยายามเพ่งดูสัญลักษณ์ตระกูลที่อยู่บนธงพื้นเขียว รูปเรือสำเภากับมงกุฎเป็นของกาเซียวิมเบิลด้านน้องสาวของเขาอย่างไม่ต้องสงสัย และนี่ก็คือธงที่มีจำนวนมากที่สุดบนกำแพง ส่วนธงที่มีจำนวนมากเป็นอันดับสองคือธงสีขาวลวดลายงูพิษพันรอบหอคอย บนพื้นขาวคือสัญลักษณ์ของตระกูลบัลยา คือเขาแค่นหัวเราะในใจยอมสวามิภักดิ์แก่ราชินีเคลียร์วอเตอร์ไปแล้วยังมีหน้า มาแขวนธงรูปหอคอยอีกหรือช่างไร้ยางอายจริงๆประเดี๋ยวข้าจับตัวคนทรยศเช่นเจ้า ได้เมื่อไรข้าจะเอาธงยัดปากเจ้าเสียให้เข็ดเออบัญญาเขาคิดในใจ สุดท้ายคือธงพื้นแดงลายหอคอยกับสิงโตสัญลักษณ์ของตระกูลซีต้าซึ่งไร้ ยังอายไม่แพ้กันทอฟิกไม่ได้แสดงสีหน้าใดๆออกมาทว่าในใจนึกตัดสินโทษ ประหารให้ไอริงซีต้าแล้วและแน่นอนว่าเขาก็ต้องกลืนธงของอีกฝ่ายลงทอง เช่นเดียวกับทอมเมน บัลยา เซอร์นีแมน ชูธงของอาณาจักรเกรคาสเซิลขึ้นทอฟิกสั่ง พยคฝ่าบาทอัศวินวายุรับคำสั่งจากนั้นจึงกระตุ้นม้าไปยังกองทหาร ด้านหลังพระราชาทรงมีรับสั่งให้ชูธง เมื่อพระราชาองค์ใหม่หันไปมองก็เห็นธงถูกชูขึ้นทีละเสาๆธงสีเทาบกสวัยตาม แรงลมลวดลายสีดำรูปหอคอยขนาดใหญ่กับทวนไขว้แล่สูงง่างามหน้าเกรงขามนี่สิ สัญลักษณ์ของพระราชาแห่งเกรคาสเซิลไม่ว่าศัตรูผู้ทรยศหน้าไหนล้วนต้องยอม สยบใต้ธงพนี้นอ เพียงได้ข่าวว่ากาเซียแยกตัวเป็นอิสระเขาก็คิดมาตรการรับมือทันที โดยการ โยกกำลังจำกัดดินแดนตะวันออกและเมืองหลวงมาโจมตีเมืองอีเกิลตอนนั้นนอเขารู้สึก ปั่นป่วนใจไม่น้อยแต่ก็ยังรักษาท่าทีสุขุมเยือกเย็นไว้ได้นั่นทำให้เหล่าขุนนางที่อยู่ข้าง เขารู้สึกอุ่นใจขึ้นมาก การรวบรวมขุนนางและกองกำลังครั้งนี้ใช้เวลาไปเกือบ1 เดือนการเดินทาง มายังดินแดนตะวันออกกินเวลาไปอีก1 สัปดาห์กว่าจะมาถึงที่นี่ก็อีกครึ่งเดือนให้ หลัง ทอฟิกมาถึงเมืองอีเกิลเมื่อวานตอนพระอาทิตย์ตกโชคดีที่เมืองหลวงไม่ได้รับ ผลกระทบจากเดือนแห่งปีศาจมากถนนที่เชื่อมไปถึงดินแดนใต้จึงไม่ถูกหิมะกลบจน ถึงกับเดินทางไม่ได้ตรงกันข้ามอุณหภูมิที่ลดต่ำในช่วงฤดูหนาวกลับทำให้พื้นถนน แน่นและแข็งเป็นพิเศษทำให้ขบวนรถม้าขนเสบียงเดินทางได้เร็วกว่าประชาชนทั่วไป พอสมควร ขบวนทัพของทอฟิกยิ่งใหญ่มากในนนแบ่งออกเป็นกององครักษ์ของเขา กอง อัศวินของเมืองหลวงและกองกำลังของดยุคฟอลันชริตแห่งดินแดนตะวันออก กองกำลัง3กองรวมกันมีคนมากถึง 6,000 คนในนนมีอัศวินที่ผ่านการฝึกมาอย่างดี พร้อมอาวุธครบมือมากถึง 1,000 คน แหล่งข่าวที่เชื่อถือได้แจ้งเขาว่ากองทัพของกาเซียมีคนไม่ถึง 3,000 คนด้วยซ้ำ มิหนาซ้ำคนส่วนใหญ่ก็เป็นชาวเมืองจากท่าเรือเคลียร์วอเตอร์คนพวกนี้จะสู้ได้ก็แต่ พวกชาวนากับพ่อค้าไม่มีอาวุธเท่านั้นหากถึงคราวทำสงครามจริงๆเมื่อไรย่อมไม่ใช้ คู่ต่อสู้ของอัศวินแน่นอน เจ้ากรมคลังเคยแสดงความเห็นที่ต่างออกไปเขาคิดว่าหลังจากพ้นเดือนแห่ง ปีศาจไปแล้วทุกๆพื้นที่ก็จะเข้าสู่ฤดูการเพาะปลูกการเกณฑ์ทหารเวลานี้จึงไม่เป็น ผลดีต่อผลผลิตทางการเกษตร ดังนั้นทอฟิกจึงห้ามขุนนางเกณฑ์ชาวนามาทำสงครามแต่ให้เกณฑ์ประชาชน ทั่วไปในดินแดนมารับผิดชอบงานพลาธิการแทน วิธีนี้ทำให้พวกเขาสามารถทำ สงครามที่ดินแดนใต้ได้โดยไม่กระทบต่องานเกษตรกรรม แต่ไม่ว่าอย่างไรทอฟิกก็จะไม่ยอมให้กาเซียยึดครองดินแดนใต้อีกต่อไป เมือง อีเกิลไม่ใช่เมืองที่แข็งแกร่งเมืองแห่งนี้เมื่อก่อนก็เป็นแค่ตลาดนัดแต่เพราะบังเอิญ ตั้งอยู่ตรงกลางหัวเมืองรอบนอกพอดีพอการค้าเริ่มเจริญขึ้นจึงค่อยๆถูกยกระดับขึ้น เป็นเมืองทว่าก็ยังมีอายุไม่ถึง100 ปี มิหนาซ้ำผู้ปกครองที่นี่ทุกคนยังต้องรักษาภาพลักษณ์เมืองแห่งการค้าไว้จึงไม่มี ใครคิดสร้างกำแพงเมืองสูงๆเพื่อป้องกันศัตรูสักคน กองกำลังประชาชน 3,000 คน รวมกับคนของเอิร์ลทั้งสองแล้วยังไม่ถือว่ามากมายอะไรยิ่งเขาตอบโต้ได้เร็วเท่าไหร่ โอกาสชนะก็ยิ่งสูงเท่านั้นแต่หากเขาเปิดโอกาสให้กาเซียได้พักหายใจกระทั่งรวม กำลังคนทั้งหมดจำกัดดินแดนใต้ได้หลักก็ถึงตอนนั้นนอเขาคงเอาชนะเธอได้ยากแล้ว กองทัพของเขากินอิ่มนอนหลับมาตลอดคืนแล้วก็พร้อมออกเดินทาง พระอาทิตย์ค่อยๆเปลี่ยนจากสีส้มแดงเป็นสีทองจ้าตาหมอกเริ่มจางหายไปกำแพงเมือง สีน้ำตาลหม่นค่อยๆเผยตัวออกมา ในสายตาพระราชาองค์ใหม่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าไม่ควรเรียกว่ากำแพงเมืองด้วยซ้ำอย่างมากก็แค่เนินดินเท่านั้นมิหนาซ้ายังเป็นเนินลาดธรรมดาธรรมดาตั้งแต่ฐานเนินไป จนถึงยอดเนินอีกด้วยงานนี้ไม่ต้องใช้บันไดเลยใช้แค่มือกับเท้าก็ปีนขึ้นไปได้แล้ว บน ยอดเนินยังมีเสาไม้ที่สูงพอๆกับคนปักไว้โดยรอบเพื่อป้องกันโจรและผู้อพยพอีก แต่ ของแบบนั้นจะป้องกันนักรบที่มีอาวุธครบมือได้อย่างไร คนบนกำแพงยืนกันกระจัดกระจายเห็นได้ชัดว่าไม่ได้เตรียมรับมือศัตรูผู้กรานเลย ใต้ฝ่าละอองทหารม้าที่สังเกตการอยู่ประตูทิศใต้รายงานว่าเห็นขบวนคน กำลังออกเดินทางพะยะค่ะ อัศวินวายุขี่ม้ามารายงานพระราชาทอฟิกยื่นกล้องส่องทางไกลให้ดยุคฟอลัน ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงผ่อนคลายนางคงคิดหนีกระมัง ฝ่ายหลังสังเกตดูอย่างละเอียดแล้วก็พยักหน้าเจ้าหญิงตัดสินพระทัยได้ รวดเร็วขนาดนี้นับว่าทรงเด็ดขาดมากเมืองอีเกิลไม่ใช่เมืองที่ควรรักษาหากเจ้าหญิง ทรงวางกำลังไว้ในเมืองนี้คงไม่แคล้วถูกพวกเรากำจัดสิ้นดยุคพูดถึงตรงนี้ก็หัวเราะ ร่วนเป็นอย่างที่ใต้ฝ่าละอองตรัสไว้ในที่ประชุมเมื่อคืนจริงๆเจ้าหญิงไม่ทรงคิดว่า พวกเราจะมาเร็วถึงเพียงนี้ พวกเรามาได้เวลาพอดีทอฟิกพูดต่อให้นำงออยากหนีแค่ไหน นางก็ไม่มี ทางเคลื่อนทัพได้ในยามค่ำคืน เป็นเช่นนั้นจริงๆพยาคการเคลื่อนทัพตอนกลางคืนถือเป็นเรื่องต้องห้าม หากเจ้าหญิงทรงทำเช่นนั้นต่อให้พวกเราไม่โจมตีกองทัพของพระองค์ก็ต้องแตกเอง อยู่ดีหากคนในกองทัพพลัดหลงกันตอนกลางคืนแล้วก็อย่าหวังว่าจะกลับมาร่วมกัน ได้อีก คราวนี้ต่อให้ทรงหนีกลับไปท่าเรือเคลียร์วอเตอร์ก็จะทรงพบกับความตาย สถานเดียวพะยะค่ะ ดังนั้นน้องสาวที่รักของข้าจึงต้องรอถอนทัพตอนฟ้าสว่างทอฟิกมองเมืองอี เกิลที่อยู่ใกล้แค่เอื้อมอย่างพึงพอใจคิดในใจว่าทุกสิ่งที่เธอทำไม่ได้อยู่เหนือความ คาดหมายของเขาเลยกาเซียอยากครอบครองเมืองอีเกิลมากเกินไปจึงตั้งกองทหาร ประจำการไว้ที่นี่ การยึดปราสาทของผู้ปกครองดินแดนใต้ช่วยให้เธอเอาชนะใจขุนนางแถบใต้ได้ ง่ายขึ้นก็จริงทว่าผลประโยชน์มักมาพร้อมกับวิกฤตเสมอเขาจงใจส่งกองทหารปลอม ออกเดินทางอย่างช้าๆส่วนตัวเองนำทหารม้ามุ่งหนามิยายังดินแดนตะวันออกโดยไม่ พาทหารเดินเท้ามาด้วยเสบียงก็ให้รถมาขนมาทั้งหมดพอถึงดินแดนตะวันออกแล้ว จึงให้ดยุคเสริมกำลังที่ขาดจากนั้นจึงยกทัพไปตีเมืองอีเกิลโดยอ้อมไปอีกเส้นทาง ขณะเดียวกันก็ให้ทหารม้าคอยปิดถนนเพื่อไม่ให้สายสืบส่งข่าวได้การเคลื่อนทัพขนาดใหญ่กินเวลาค่อนข้างมาก กาเซียน่าจะได้ยินข่าวเขาบ้าง เมื่อไม่กี่วันก่อนวันนี้ถึงได้เริ่มถอนทัพตั้งแต่ฟ้าสางนับว่าเป็นการตัดสินใจที่ฉุกละหุก มากการเดินทัพด้วยเท้าจากเมืองอีเกิลไปเมืองเคลียร์สปริงต้องใช้เวลา1วันที่ สำคัญคือสองเท้าย่อมไม่เร็วเท่าสี่เท้าหากเขาส่งอัศวินพันคนไปไล่ฆ่าขบวนทัพของ เธอจากทางด้านหลังกองทัพพันธมิตรอันน่าสมเพชของเธอก็คงแตกกระเจิงอย่างไม่ ต้องสงสัย จะเสียดายก็แต่กาเซียยังมีโอกาสหนีรอดไปได้หากเธอทิ้งกองทัพ 3,000 คนไว้ แล้วควบม้านี่ไปเพียงลำพัง เธอก็อาจรอดชีวิตไปถึงท่าเรือเคลียร์วอเตอร์ได้ แล้วสุดท้ายเขาก็ต้องตามไปปิดฉากเรื่องบ้าๆนี่ถึงรังของเธออยู่ดีเขาคิด ใต้ฝ่าละออง เช่นนั้นนอพวกเราก็เคลื่อนไหวกันตามแผนที่ตกลงไว้ดีหรือไม่พ่า ยะค่ะดยุคฟอลันว่าใต้ฝ่าละอองจะทรงรอกระหม่อมตีเมืองได้แล้วค่อยยกทัพ ผ่านเมืองไปออกประตูทิศใต้เพื่อไล่ตามเจ้าหญิงไปหรือว่าจะทรงใช้ทางอ้อมดีพะยะ ค่ะหากทรงใช้ทางอ้อมกองทัพก็จะเสียเวลาเพิ่มขึ้นอีก ข้าว่าข้าให้กองทัพอ้อมทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ไปน่าจะดีกว่าทอฟิกคิดอยู่ สักครูอัศวินเคลื่อนไหวในเมืองแคบๆไม่สะดวก นอกจากนี้กาเซียอาจวางกับดัก กีดขวางพวกเราไว้ถึงใช้ทางอ้อมจะเสียเวลาเพิ่มขึ้นอีก2 ชั่วโมงแต่นั่นไม่ใช่ปัญหา ในการโจมตีศัตรูจากทางด้านหลัง เช่นนั้นนกกระหม่อมจะออกเดินทางเดียวนี้พะยะค่ะ ระวังตัวด้วยทอฟิกเตือนกาเซียคงไม่ทิ้งกำลังไว้ในเมืองมาก แต่ถ้าเป็น กับดักหลุมพรางคงทิ้งไว้ไม่น้อยเชียวล่ะเจ้าระวังถนนแคบๆกับบริเวณที่บ้านเรือน แออัดด้วยหากนำงอซุ่มทหารกล้าไว้เจ้าจะเป็นอันตรายได้ ฮ่าฮ่าฮ่าดยุคฟอลันหัวเราะลั่นใต้ฝ่าละอองโปรดวางพระทัย กระหม่อม เคยตามพระราชบิดาของใต้ฝ่าละอองไปออกรบบ่อย ฮ่าฮ่า เด็ดหัวศัตรูกับมือมาแล้วหลายร้อยยังไม่เคยต้องเจ็บตัวสักครั้งเขาโบกมือให้ องครักษ์ที่อยู่ข้างๆส่งสัญญาณโจมตีได้ กองทหารด้านหลังทอฟิกเริ่มเคลื่อนไหวคนจำนวนมากแยกตัวออกมาจาก ขบวนทัพก่อนจะเดินมุ่งไปยังเมืองอีเกิลภายใต้การนำของอัศวินจำนวนหนึ่ง พวกเขาคือประชาชนที่ถูกจัดให้อยู่ทัพหน้าถัดมาคือทหารรับจ้างสวมชุดเกราะ ซึ่งเป็นกำลังหลักในการตีเมืองครั้งนี้ส่วนอัศวินที่ดยุคพามานั้นเขาเรียกมาร่วมกับคน ของเขาแล้ว เมื่อกองทัพใหญ่เริ่มบุกกำแพงเมืองแล้วทอฟิกจึงนำบริวารและอัศวินที่ เหลืออยู่มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้